สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ MWP AUTOPART นะครับผมวันนี้ก็จะมีออเดอร์ตัวโช้ค Honda Mobilio นะครับผมจำนวนหนึ่งคันรถนะครับที่คุณลูกค้าสั่งมาแล้วนี่ก็คือบัตรรับประกันโช้คอัพนะครับผมอ่ะ หากว่าตัวสินค้ามีปัญหายังไงก็สามารถติดต่อทางร้านเพื่อทำการส่งเคลมได้นะครับตัวโช้คจะมีการรับประกันอยู่ที่สองปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรขึ้นอยู่ที่ว่าอะไรจะถึงก่อน หากว่าติดต่อต้องการติดต่อทางร้านเรานะครับผมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ด้านนี้นะครับหรือจะโทรติดต่อตามเบอร์นี้ก็ได้นะครับมา เดี๋ยวเรา QC กันให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับเริ่มจากคู่หน้านะครับผมขึ้นลมปกตินะครับ ไม่มีการ รั่วซึมของน้ำมันโช้คแล้วก็ของเหลวจากโช้คนะครับอ่า ต่อไปครับ คู่หน้าอีกข้างหนึ่งครับผมขึ้นลมปกตินะครับไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันโช้คแล้วก็ของเหลวจากโช้คนะครับผม ต่อไปคู่หลังครับ ขึ้นลมปกตินะครับไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันโช้คแล้วก็ของเหลวจากโช้คนะครับ อีกข้างหนึ่งครับ ขึ้นลมปกติไม่มีการรั่วซึมของน้ำมันโช้คแล้วก็ของเหลวจากโช้คนะครับผมสินค้าของแท้ต้องมีชื่อร้านเราแบบนี้นะครับผมแล้วก็วันที่สั่งซื้อคือวันที่ยี่สิบสามเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะครับผม นี่นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ